สวัสดีครับวันนี้Tira Mobile วันนี้นะครับเราจะมาตั้งค่าปุ่มเปิดปิดเครื่อง oppo นะครับให้มันเป็นแบบเดิมๆให้มันง่ายให้มันใช้งานสะดวกเผื่อท่านครับใช้งานแล้วมีปัญหา ไม่ชอบปุ่มแบบรุ่นใหม่ๆครับกดปิดเครื่องทีไร Google Assistant ขึ้นมาหรือว่าเด้งฟ้องขึ้นมาตามภาพแบบนี้ครับโดยส่วนมากครับเครื่อง oppo รุ่นใหม่ๆนะครับเวลาจะปิดเครื่องมันก็จะให้เรากดปุ่ม power 1 ครั้งครับแช่พร้อมกับปุ่มเร่งเสียงแบบนี้ครับมันถึงจะให้ปิดเครื่องได้ มีลูกค้าบางท่านครับใช้งาน oppo มานานนานๆเปลี่ยนเครื่องทีครับมาเจอเครื่องใหม่ก็ไม่คุ้นอย่างแอดเองก็ไม่ชอบครับกดแช่แล้วมีคำสั่งเสียงเอาเป็นว่าจุดนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ วันนี้ครับเราจะมาสาธิต3รุ่นเลยนะครับเป็นรุ่นใหม่ๆทั้งนั้นเลยรุ่นแรกก็จะเป็น A57 2022 ครับเครื่องสีดำรุ่นที่2ครับก็คือ A78 5G นะครับ ส่วนเครื่องที่3ครับก็คือ Reno 7Z 5G ทั้ง3เครื่องครับวิธีปิดเครื่องเปิดเครื่องเหมือนกันเลยครับเรามาเริ่มจากรุ่นแรกกันเลยครับ A57 2022 เข้าไปที่การตั้งค่านะครับรูปฟันเฟืองกดเข้าไปเลยครับตรงนี้จะพาเข้าทางตรงก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีทางลัดให้ดูในเครื่องต่อไปครับเลือกการตั้งค่าระบบ มันก็จะเด้งเข้าในหน้าต่อไปครับ เลือกไปที่ปุ่มเปิดปิดเครื่อง มันก็จะเด้งเข้าในหน้าต่อไปครับ เลือกไปที่กดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้ มันก็จะเด้งเข้าในหน้าต่อไปครับให้กดอันแรกนะครับเลือกเป็นเมนูเปิดปิดเครื่องครับจุดเขียวๆนั่นแหละครับพอเราเลือกเสร็จครับมาลองปิดเครื่องดูกันได้เลยครับนี่ครับ ได้แล้วครับ มาครับเรามาทดลองเลือกข้างล่างดูครับเป็นคำสั่งเสียงเหมือนเดิมลองปิดเปิดเครื่องดูครับเครื่องก็จะแจ้งเตือนวิธีการเปิดปิดเครื่องแบบนี้นะครับ
Wow.
บางครั้งจะรู้สึกรำคาญครับเปิดปิดเครื่องก็ยากลำบากเลือกไปใหม่อีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับได้แล้วครับปิดเครื่องไว้เลยครับสำหรับ A57 ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องรุ่นอื่นๆครับหลักการเหมือนกัน ต่อมาครับเรามาดูรุ่น A78 5G ครับวิธีการนี้จะเป็นวิธีการลัดครับจะง่ายกว่าวิธีแรก เข้าไปที่การตั้งค่าครับกดตรงช่องค้นหา ตรงช่องค้นหานี่นะครับพิมพ์คำว่าปุ่มเข้าไปเลยพอเราพิมพ์คำว่าปุ่มเสร็จครับก็จะมีเมนูคำว่าปุ่มให้เราเลือกหลายอย่างเลยครับ ให้เราเลือกไปที่ปุ่มเปิดปิดเครื่องต่อไปครับมันก็จะเข้ามาหน้านี้ครับกดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้จะคล้ายๆกับ A57 เมื่อกี้เลยนะครับเหมือนกันเลยแล้วก็เข้ามาเลือกได้เลยครับว่าจะเลือกข้างบนหรือข้างล่างครับให้เราติ๊กนะครับเมนูเปิดปิดเครื่องสังเกตจุดสีน้ำเงินไหมครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาทดลองเล่นๆนะครับกดแช่ไว้ปิดเครื่องครับไม่ให้ปิดครับก็จะเด้งเข้ามาคำสั่งเสียงเหมือนเดิมครับ ต่อมาครับให้เราติ๊กเลือกข้างบนนะครับ แล้วก็มาลองปิดเครื่องดูครับ ปิดได้หรือเปล่า ก็กดสวิตช์แช่เดิมๆนะครับ แช่ไว้แป๊บเดียวครับ นี่ครับปิดได้เลยครับ ไม่ต้องยุ่งยากเหมือนเดิมแล้วครับ กดแช่ไว้ครับ แล้วก็ทัชสกรีนที่หน้าจอครับ ลากลงมาเลยนี่ครับ ปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ
Wow.
ก็รุ่น A78 5G ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาครับ เรามาดูอีกรุ่นหนึ่ง ทั้ง 3 รุ่นนะครับ วิธีการเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเข้าทางตรงหรือทางอ้อมครับ ถ้าเข้าทางอ้อมก็คือกดปุ่มคำว่าค้นหาในช่องบาร์โค้ดนะครับ มันก็จะมีแท็บเมนูให้เราเลือกง่ายๆครับ เรามาลองอีกเครื่องครับ จะเป็นรุ่น Reno 7Z 5G ครับ รุ่นนี้ก็รุ่นใหม่เหมือนกัน ฟีเจอร์เดียวกันเลยครับ เรามาลองกดแช่ดูครับ นี่ครับคำสั่งเสียงเด้งขึ้นมาแล้ว ก็เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็พิมพ์คำว่าปุ่มนะครับ ตรงที่ช่องค้นหา ให้เลือกไปที่ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ต่อมาครับเลือกไปที่กดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้ ให้กดเลือกไปที่เมนูเปิดปิดเครื่อง มาครับเลือกเสร็จมาลองปิดเครื่องดูกันได้เลยครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ ยากไหมครับ ตั้งไว้เลยนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ให้ร้านโทรศัพท์ที่เราซื้อมาครับ ตั้งให้เลยก็ได้ เผื่อที่เราจะใช้งานสะดวกครับ จุดนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ จะชอบแบบคำสั่งเสียงก็ไม่ต้องตั้งครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ